เอาจริงๆนะครับชีวิตของคนเราก็คงจะไม่สามารถเลือกทำเฉพาะในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เรามีความรู้สิ่งที่เรามีความเชี่ยวชาญหรือว่าสิ่งที่เรามีประสบการณ์เท่านั้นก็คงจะไม่ใช่นะครับชีวิตจริงเนี่ยมันโหดร้ายกว่านั้นบางครั้งบางทีเนี่ยมันจะต้องเผชิญแม้กับสิ่งที่เราไม่อยากทำเราไม่มีความรู้เราไม่ถนัดเราไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นเราไม่ได้ชอบเราไม่ได้รักเลยแต่ว่าเราจะต้องทำนะครับอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆสำหรับการใช้ชีวิตของคนเราและคนที่จะต้องการพัฒนาตัวเองให้ มีความเก่งมากขึ้นหรือว่ามีประสบการณ์ที่มากขึ้นมีความรู้ที่มากขึ้นก็ปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่จะต้องเจอที่จะต้องสัมผัสเพราะฉะนั้นคนที่หนีงานที่ไม่ถนัดคนที่ พยายามเลี่ยงสิ่งที่เราไม่มีความรู้อยู่ตลอดเวลาจะเลือกทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองมีความรู้เคยมีประสบการณ์มาแล้วแหละก็ตัวเองชอบอยากจะทำในวิถีนั้นอย่างเดียวก็บางทีก็ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่า คุณค่าที่แท้จริงของชีวิตหรือว่าคนที่เขาจะมองว่าเรามีการพัฒนาหรือไม่พัฒนานั้นเขาก็จะประเมินได้ว่า คนคนนี้มีการรักในการที่จะเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองหรือไม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาก็ตามแต่นะครับอันนี้เขาก็จะมองแบบนี้นะครับส่วนตัวเราเองแน่นอนเราก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกทำเฉพาะสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนมีประสบการณ์เราก็จะอยู่ในเฉพาะใน safe zone เราไม่สามารถที่จะ พุ่งทะลุเพดานความสามารถของตัวเองขึ้นไปซึ่งจริงๆเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำอะไรก็ได้ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ข้ามพ้นก้าวผ่านสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับ ชั้นบรรยากาศที่มันเป็นเรื่องที่มันปิดกั้น สิ่งที่เป็นความรู้ความสามารถของเราเขาบอกว่าคนเราทำอะไรก็ได้ ทำเรื่องอะไรก็ได้คนเรามันไม่สามารถมีใครที่จะปิดกั้น ความสามารถของคนเราได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนเราเนี่ยมีอาวุธ คือร่างกาย1สมอง2มือ2แขน2ขามีอวัยวะเท่ากันมีความคิดความอ่านนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็สามารถทำได้มากกว่าหรือว่าเขาทำได้ดีกว่า แล้วเขาสามารถทำได้ยังไงนะครับซึ่งมันมีอุปกรณ์อะไรเหมือนกันเท่ากัน <laughs> มีโอกาสเท่ากันแต่ว่าคนหนึ่งเขาไปได้ไกลเขาประสบความสำเร็จเขามีความฉายแววแห่งความสำเร็จแต่อีกคนหนึ่งไม่ได้มีความฉายแววอะไรเลยก็ยังทำอยู่เรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะจมปลักอยู่กับความสำเร็จแบบเดิมๆบางทีเราก็ต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆสำหรับชีวิตของเราบ้างนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเจอสิ่งที่ไม่ถนัดสิ่งที่เราไม่ชำนาญสิ่งที่เราไม่มีความรู้สิ่งที่เราไม่มีประสบการณ์แล้วเราสามารถที่จะพุ่งนำพาตัวเองไปสู้กับงานนั้นได้นะครับเราก็ แน่นอนเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เลี่ยงสิ่งที่ไม่ถนัดคนที่หลบสิ่งที่ไม่ถนัดตลอดเวลาจึงถือว่าเป็นคนที่อยู่ใน safe zone แล้วก็ไม่สามารถที่จะ มองว่าตัวเองมีการพัฒนาเก่งไปเรื่อยได้อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยออกมาสู้นะครับเพราะว่าวันตอนนี้นะครับเราทุกคนแม้กระทั่งคนกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับก็กำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ท้าทายและตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้ตัวเองไม่มีความถนัดและตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นมาก่อนถึงมีก็มีแบบจับฉ่ายแบบมองแบบผิวเผินคลุมเครือพอเราไปดูเนื้องานจริงๆแล้วปรากฏว่าเราเนี่ยยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเพียงพออันนี้เราก็เฮ้ยต้องหาคนที่มีความรู้มีเครือข่ายมี คนที่จะต้องมาเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาให้กับเราหรือว่าเป็นทีมงานที่จะมาคอย support เราเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผลักดันงานตรงนั้นไปได้ ถึงแม้ว่าเราไม่มีความ ถนัดหรือว่า <laughs> ลึกๆในใจก็ไม่ค่อยถนัดอะไรไม่เก่งนะครับแต่ว่างานมาอยู่ตรงหน้าตักอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่ในภารกิจที่จะต้องทำให้สำเร็จอยู่ในพันธกิจที่มันผูกพันผูกมัดตัวเราที่ ไม่สามารถที่จะยกหน้าที่ตรงนี้เอาไปให้ใครได้แล้วมันจะต้องสู้ต่อไปแล้วอย่างน้อยที่สุดหันซ้ายหันขวาก็มองเห็นทีมงานขึ้นไปข้างบนก็เห็นผู้บังคับบัญชาเราก็ยังพอสบายใจที่จะทำเรื่องนี้ไปให้ถึงที่สุดได้สรุปสุดท้ายแล้วแม้ว่านะครับเราทำทุกอย่างปรึกษาแล้วอะไรแล้วทำทุกอย่างพยายามที่จะเรียนรู้ทุกอย่างแล้วนะครับแล้วมัน ไม่ประสบความสำเร็จมันประสบความล้มเหลวหรือมัน ประสบความสำเร็จน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราได้พาตัวเองมาทำในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ